ป่านี่ก็อ้วนเอาอ้วนเอานะเดี๋ยวนี้ป่ามันหนักไปห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด อ้วน
ไม่มีรสชาติเลย
เออจืดเนาะ
อืม
จืดสนิทอะ
ไปยัดเข้าไปในหญ้าดีไหม
ทิ้งขยะไหม
จะ ให้มันเป็นปุ๋ย ดีไหม
ไม่ดีอะ
ไป
ไป
เดินไปกินข้าวตรงนี้ดีกว่า
ตรงไหน
นี่ซุ้มนั่นน่ะจำไม่ได้หรอ
จำได้ป่ะ ซุ้มแอร์
หรือว่าซุ้มตรงนี้มันจะแพง ไม่เหมาะ
มันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายหรอกแต่มันก็
ไม่เหมาะ
ไม่ค่อยหิว หรือจะหิว ท่านหิวไหมท่านจะกินข้าวไหมหรือไม่กินกินกระทะตอนเย็น
อืม เดี๋ยวค่ะรอเย็น
ป้าไป
งั้นก็ต้องเดินไปไล่สตรอเบอรี่อย่างเงี้ย
น่า
อ่ะงั้นปากินให้หมดก่อน
อืม เดินเดินไปไร่สตรอเบอรี่นี่เดินไปเหรอ
อืม
อ๋อแค่ตรงนี้เอง
ไร่สตรอเบอรี่ปลายฟ้า
ที่เราเดินอ้อมตรงนี้ไงรูเนี้ย
ไม่เดินไปตรงนี้
มันอาจจะไม่มีสตรอเบอรี่นะ
นี่
อากาศอย่างนี้ฟ้าขึ้นที่ไหนดอกไม้ยังไม่ขึ้นเลย อืม
เดี๋ยวเราจะไปไล่สตรอเบอรี่กันใช่ไหมคะบ้า
วันนั้นที่เราขึ้นภูทับเบิกอะตรงนั้นน่ะวันนั้นก็เย็นจัดๆเนาะ ตั้งกี่น่าจะสิบสองสิบสาม เนาะ
จำไม่ได้แล้ว
ที่
วันไหน
ที่เราไปขึ้นแล้วเราไปนอนบ้านไม้ไง คือละพันห้าหรือพันแปดอะ
อ๋อ
แล้วเราออกมาก็หนาวแก๊กเลยอะ
อ๋อจำได้ละจำได้ละ
หมูกระทะยังแทบไม่ไหวอะ
อ่ะโอเค
ไปไปเดินไปเลยไม่เป็นไร
งั้นเดี๋ยวเฮียถืออันนี้ให้อ่ะถือไปสิถือร่มไปสิมันร้อน
ฉันถือมันหนัก
ได้ไปแล้ว
ฟ้าเขาจะเดินไปไล่สตรอเบอรี่ตรงนี้
ขึ้นไปนี่เนี่ย
ก็นี่เดินอ้อมตรงนี้ไงรูเนี่ย ไม่ใช่เหรอ
เดินไปดูว่ามันมีอะไรขายตรงหลังคานี้ไหม
อ่ะไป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 จะดูหลังคาอีก
จำได้ว่ามีริมน้ำ
อยากกินผัดผุยเล้งอ่ะ ผักหน้าหนาวสิ
เฮ้ยพูดเราอยากกินเหมือนกันเลย
รู้ด้วยเหรอเป็นยังไงอ่ะ
เออรู้มันจะคล้ายๆผักบุ้งอ่ะ
ที่มันต้มจืดนะ ที่มันยุ่ยๆอ่ะนะ
เออใช่เหมือนกินกับข้าวต้มอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว
เอาเหรอ ไม่มันมันแบบ มันคล้ายๆผักบุ้งไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่มันจะมีไม้ไม้ต้นไม้ออกมานิดนึงอ่ะ พันเคยกิน
หรือมันปิดวะ
ปิดที่มันอยู่ตรงนี้ไง
อ่ะเดินไปเนี้ยเดินไปนี้แล้วเดินตัดตรงนู้น
อย่าเยอะไป
เดิน
ง่ายไดฟุกุสตรอเบอรี่สด
อ่ะเดินอย่างเงี้ยแล้วเดินตัดตรงนี้
นี่มันห้องน้ำเดินไปทำไมวะ มันห้องน้ำเดินไปทางนี้สิ
อืม
อะไรป้ามึงนี่
หรือว่าตรงนี้วะที่มันขาย หรือมันมีข้างล่างวะ
ทุกทีมันอยู่ตรงนี้เราเขาเลิกไปแล้วไง
ถ้าค่ะทุกที่มันอยู่ตรงนี้ค่ะบาพันจำได้
ใช่ ที่เราเดินเข้ามาแล้วเรามานั่งริมๆเขาเลิกไปแล้วมันไม่มี
วันนี้เราจะไปดอยม่อนแจ่มนะคะ ดอยม่อนแจ่ม จบแล้วค่ะวะ
อืมมันก็ไม่มีอะไรหรอก
ไหนตอรี่อ่ะ ไหนสตรอเบอรี่ลูกแม่มีถ่ายรูปตรงนะกับเสาชิงช้าไป
กลับแล้ว
ฉันไปถ่ายหน่อยไป
มันต้องเข้าไปไม่ใช่เหรอ แล้วทางเข้าอยู่ตรงนี้นะ
ถ่ายตรงนี้ก็ได้นี่ เอาโทษคนละทางไว้
แม่อันนี้มันของเขานะ
เออคนละทาง
มันต้องเสียเงินเข้าไงยี่สิบบาทถ้ามันรู้จะเสียทำไม
เอาไปไม่เอาไป ออกไป
ถ่ายตรงนี้ก็ได้มา
นิดนึง
ไม่มีอะไรเลย
มันไม่มีอะไรหรอก เอามาถ่าย
เดี๋ยวขึ้นไปบนดอยเพื่อถ่ายรูปก็ได้
โอเค
ไม่ที่เหนื่อย ร้อน
กลางแล้วไม่แบ่งใครเลยนะมะหมี่
มาเหนือนี่กาแฟหลายรอบนะ กินแต่กาแฟกินกาแฟน้ำปั่นน้ำปั่นกาแฟ
อันนี้ ก็ แต่ไม่หายกอดน้องเบลมากขอบคุณนะ
น้ำตอรี ใช่ อะไร
แต่กับมามี มันมีไม่เชอะ
อืม
มามีไม่เชอะได้ไหม
ไม่เชอะได้ไม่ได้เชอะนะ
เนี่ยข้าวโพดที่มี ข้าวโพดที่มีรสจืด
อืม
ร้อนแล้วก็
อืม
ต้นนี้เรียกว่าต้น
มาเดี๋ยวป้าถ่ายให้ทันก็ได้
พลามจูรี่
นี่ไงแต่ดอกไม้ไม่มี
พลามจูรี่ตอนนี้คือดอกไม้ไม่มีนะ ตอนนี้ทางเข้าห้องน้ำนะคะ อันนี้คือเม็ดพันธุ์
ดอกไม้หายไป ดอกไม้หายไป
อ่ะปลาถ่ายให้พัน ยืนตรงนั้นละ
ยืนเลยเหรอคะ
ยืนเลยค่ะ มันงั้นมันมองไม่เห็นนะมันเตี้ยไป พันยืนเลย โอเค สวยแจ่ม
ทำมือเป็นรูปหัวใจเหมือนเขาก็ได้ เย่หันหน้าไปข้างฟ้า เอ็นตัวเว้าตัวเขาหน่อย
เดี๋ยวนะหนึ่ง สอง โอเค
อืม อากาศร้อนเป็นใจ
action เหมือนแม่เลย
ให้มาพูด action เหมือนแม่
มันคือ
งั้น action เหมือนป๊าก็ได้
อืม
ตอนนี้เราก็กำลังลงไปนะคะ แล้วเราจะไปแล้วเราจะไปไหนต่อ
เดินทางลงตรงสะพานไอ้ตรงที่เขาขายของก็เดินที่ไป
ก็คือเรากำลังเดินลงไปตรงที่ขายของนะคะ แล้วก็ลงไปตรงที่จอดรถค่ะ
ไม่ได้ขายของ เราก็เข้าไปวนๆดูว่าตรงไหน แล้วเราก็อาจจะเข้าที่จุดที่ไหน
แล้วก็เราก็อาจจะไปวนๆดูว่าแบบตรงไหนมีผักและผักนะ แล้วก็อาจจะเข้า
มันมีรถแมวด้วยนะพันสนใจเล่นรถแมวไหม
รถน้ำเหรอคะน่ากลัวมากเลยค่ะ
เล่นอยู่ในตลาดเลยอย่างนี้นะ
เคยเล่นแล้วตอนประมาณ หกเจ็ดขวบอะค่ะป๊าฉันยังจำภาพขึ้นอยู่เลย
เออใช่
ตอนนั้นนะคะ
พุ่งเข้าไปชนกันใช่ไหม
ไม่ใช่เหรอตอนนั้นไม่ได้พุ่งเข้าไปชนกันค่ะเหมือนมีคันของยาฟอนหรือเจ้าทีนั่นแหละค่ะเหมือนจะตกรางอะค่ะป๊า เหมือนจะตกลงแบบเหวอะค่ะ ล้อข้างหนึ่งมันตกนะคะ แล้วพี่เขาก็มาช่วย
อ้าวถึงละ
แล้วก็คือเราต้อง ยังจำรถแมวอยู่ได้เลยค่ะป๊าก็คือเราต้อง
ฟ้าดีๆอย่าทำน้อง
ต้องขี่รถขึ้นไป ขี่รถตู้หรือรถอะไรนั่นแหละค่ะ